ความสุขแท้จริงการได้เป็นตัวเอง การค้นพบตัวเองคือการเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต การเดินทางนี้เริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับตัวเอง อย่างตรงไปตรงมาอะไรคือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเก่ง สิ่งที่เราให้คุณค่าและอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่า เราควรจะเป็น เมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ การเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันอาจหมายถึงการที่เราต้องแตกต่างจากคนอื่น หรือต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน แต่ผลตอบแทนที่ได้คือความสุขและความพึงพอใจอย่างแท้จริง ที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหน อุปสรรคสำคัญของการเป็นตัวเอง คือความกลัว ความกลัวที่จะถูกตัดสิน ความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ และความกลัวที่จะล้มเหลว แต่ความกลัวเหล่านี้มักจะเกิดจากความคิดของเราเองมากกว่าความเป็นจริง การเอาชนะความกลัวเริ่มต้นจากการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนมีความไม่สมบูรณ์แบบ และการทำผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เมื่อเราเลิกพยายามที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เราจะกล้าที่จะเสี่ยงและลองทำสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น การกล้าที่จะเป็นตัวเองหมายถึงการที่เราต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และเรียนรู้ที่จะล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ การเป็นตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากคนอื่น แต่หมายถึงการที่เราเลือกที่จะอยู่กับคนที่เข้าใจ และสนับสนุนเรา คนที่รักเราในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เขาอยากให้เราเป็น การมีเพื่อนและครอบครัวที่ให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเดินทางสู่การเป็นตัวเอง เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น และขอคำแนะนำเมื่อเราต้องการ แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือการฟังเสียงของหัวใจตัวเอง และตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับเรา การสร้างเครือข่ายของคนที่รักและสนับสนุน เราจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการเป็นตัวเองมากขึ้น ความสุขแท้จริง คือการได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ การได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ การได้ทำในสิ่งที่เรารัก และการได้อยู่กับคนที่เรารัก เมื่อเราเป็นตัวเอง เราจะมีความสุขและความพึงพอใจอย่างแท้จริง ที่เราไม่สามารถหาได้จากภายนอก การเดินทางสู่การเป็นตัวเองอาจต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือชีวิตที่มีความหมายและคุ้มค่าอย่างแท้จริง จงกล้าที่จะเป็นตัวเอง จงกล้าที่จะแตกต่าง และจงกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เพราะชีวิตเป็นของคุณ และคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณมีความสุข